ออกัสจะไปไหนอ่ะ
ไปทางนู้นอ่ะ
ไปทางนู้นทางนู้นมันไปทางไปไหนอ่ะ
ไปนู้น
ไปไหน
ไปนู้นอ่ะ
ออกัสจะไปไหน
ทำไม
ไปที่ไหน
ไม่ได้อ่ะ
แล้วออกัสจะไปที่ไหนล่ะคะ
ยังที่อยู่ที่นู่นอ่ะ
ไปที่ไหนนะ
ยังที่อยู่ที่นู่น
I Can Read อยู่ที่ไหน
ที่นู่น
ที่นู่นที่ไหนอะลูก
ที่นั่น
เซ็นทรัลไหน I Can Read อยู่ที่ไหน ที่ไหนเซ็นทรัลไหน
ที่นั่น
อ้าวถ้าออกัสไป I Can Read ออกัสจะไปออกัสไป I Can Read ออกัสจะไปหา teacher อะไรครับ หา teacher อะไร เอาไปหา teacher แพทริกหรือไปหาไปขออะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาออกัสบอกก่อนออกัสจะไปเรียนที่ไหน ไปเรียนที่ไหน I Can Read เหรอ ออกัสไม่ดื้อก่อนสิถ้าออกัสไม่ดื้อหมอมีจะพาไปโอเคไหม